แต่ละคนสามารถดำเนินธุรกิจให้เข้ากับตัวเองได้ครับ ต้องมีจุดยืน ต้องมีความคิดของตัวเองครับ อย่าไขว้เขวไปกับเขาด้วย ส่วนสำคัญของธุรกิจคือตัวทุกคนครับ ทุกคนต้องเชื่อในตัวเองครับ ที่อื่นนะครับ มักจะมีข้อกำหนดเยอะครับ ยกตัวอย่างเช่นแมคโดนัลล์ไก่ทอด KFC ถ้าจะทำแล้วต้องมีหลายล้านบาทไม่มีได้ไหมครับ ต้องมีเงินครับ คนไม่มีเงินทำธุรกิจได้ไหมครับ ไม่ได้ บางที่ไม่มีใบประกอบก็ทำไม่ได้ บางที่ไม่มีเงินก็ทำไม่ได้ ข้อดีของอะโทมี่นะครับ คือคนที่แตกต่างกันสามารถทำธุรกิจให้เข้ากับสถานการณ์ของตัวเองได้ครับ ไม่ต้องมีใบประกอบก็ได้ ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ อายุเท่าไรก็ได้ อะโทมี่ให้คนที่ทำเต็มเวลาหรืออยากรีบหาเงินก็สามารถทำได้ หรือคนที่จะค่อยๆทำก็ทำได้ แต่ละคนสามารถทำธุรกิจได้ตามสถานการณ์ของตัวเองครับ ตัวหลักสำคัญของธุรกิจอะโทมี่คือตัวคุณเอง ธุรกิจนี้นะครับ เป็นธุรกิจของเราเอง แต่เราจะกระจายธุรกิจไปยังไงนั้น คุณจะต้องจับทางให้ถูกให้ชัดเจนครับ ช่วงแรกจะจับทางไม่ค่อยถูก เราอาจจะทำตามคนอื่นไป แต่สุดท้ายแล้ว เราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะต้องใช้วิธีของเราให้เข้ากับองค์กรของเรา และก็ต้องชัดเจนแน่วแน่ว่าจะดำเนินธุรกิจด้วยวิธีนี้จนถึงที่สุด ไม่ว่าบริษัทจะถูกสร้างขึ้นมาดีแค่ไหน แต่ถ้าพวกคุณไม่ทำธุรกิจให้ถูกต้องแล้ว ถ้าไม่ทำธุรกิจอย่างถูกต้องแล้ว ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ อย่าไขว้เขวไปกับเขาด้วยครับ ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราไม่เอออห่อหมกไปกับคนอื่น โดนคว่ำบาตรจะไม่สำเร็จหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยครับ ถ้าไม่สำเร็จก็เป็นความรับผิดชอบของเรา ถ้าสำเร็จแล้วก็มีความสุขไปกับมัน ให้คิดว่าเราจะเกาะไปกับระบบของบริษัทแค่นี้เองครับ ให้ฟังคนอื่นพูดเยอะๆครับ ถ้าไม่รู้ก็ต้องฟังไว้เพราะต้องเรียนรู้ แต่ฟังแล้วสุดท้ายใครเป็นคนตัดสินใจครับ ตัวเราเองครับ ใครเป็นคนรับผิดชอบกับการตัดสินใจของเราครับ ตัวเราเองครับ เราจะต้องเชื่อในตัวเองครับ เราลองใช้แล้วก็พิจารณาเองว่ามันดีหรือไม่ดี แล้วเราก็ต้องแน่วแน่กับสิ่งที่เราคิดว่าดี ความเชื่อของคนสำเร็จ ในโลกนี้คนที่จะเชื่อได้มีไม่เยอะครับ แต่อย่างน้อยนะครับ จะประสบความสำเร็จในอะโทมี่คุณต้องเชื่ออย่างน้อย2คนนี้ครับ คนแรกคือตัวเราเอง และอีกคนก็คือลองเชื่อในประธานดูนะครับ จะต้องเชื่อแบบนี้ครับ ทุกคนก็ลองใช้ดู ถ้าลูกค้าใช้แล้วไม่พอใจแล้วก็ประกาศจะเป็นทางการแล้วว่าให้คืนได้เลย เวลาเราพูดสิ่งที่เชื่อได้สิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงแบบนี้ ให้คิดเลยว่ามันเชื่อได้นี่ก็ต้องเชื่อนะครับ ทุกคนก็ลองเทสดูนะ ถ้าคิดว่าอันนี้ดีอันนี้ของดีถึงแม้ว่าคนอื่นบอกว่าไม่ดีก็เราลองใช้แล้วนี่ เราก็ต้องพูดให้ได้ว่ามันดี ต้องมั่นใจ ตัวหลักสำคัญของธุรกิจคือทุกคนครับคนที่มาทำธุรกิจนี้เราก็เรียกว่านักธุรกิจกันใช่ไหมครับ เราจะต้องทำตัวให้สมกับเป็นนักธุรกิจครับ เราต้องมีความรับผิดชอบมีจุดยืนและเป็นผู้นำด้วยตัวเอง หวังว่าทุกคนจะเป็นนักธุรกิจที่เป็นผู้นำด้วยตัวเองกันนะครับ